ชั่นมากไม่เชื่อน้องนนท์ลองดู
ครับ
ขอซาวหน่อยได้ไหมคะขอซาวหน่อยซาวแบบเดินแฟชั่นหน่อยค่ะกระเป๋านี้เหมาะสมมากกับการที่เราจะเอาไปช้อปปิ้งนะคะเดี๋ยวหนูให้เฮลป้าหนูขอเดินแฟชั่นหน่อยได้ไหมคะ จัดมา พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะอ้วกแตกนะคะพี่พอแล้วเดี๋ยวเขาจะอ้วกแตก แฟชั่นไหมคะแฟชั่นมาก พี่เลือกคุณน้าเรียกชื่อหนูหรือเรียกกระเป๋าว่าสวยคะ
พี่สวยครับ
อ๋อสวยหมดทุกอย่างเลยนะคะวินาทีนี้
นี่ก็รถเข็นแฟชั่นนะครับ
รถเข็นแฟชั่นอ่ะขอเศร้ามา
นี่ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวมีมุกต่อพี่เตรียมตัวเปิดไว้นะ
ครับ
อ่ะคันนี้รถเข็นแฟชั่นกับกระเป๋าจะไปพร้อมกันพร้อมยัง
ครับ
เดี๋ยวนะพี่ขอหามุมก่อน
นี่สามารถเอาไปใช้เวลาเดินในนี้ได้นะครับ
คือต้องเข้าใจนะคะว่าคนข้างล่างตอนนี้กำลังดูสวยอยู่อาจจะดูว่าอ้วน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้อ้วนไม่เชื่อถามข้างบนดูตัวเล็กนะคะข้างบนดูจากข้างบนตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะมัน
เขาใส่หัว
มุมกดค่ะมันเป็นกล้องมุมกดจากข้างบนมา
เขาใส่หัวเมื่อกี้
ใครสายหัว
เขาตัวเล็กไหมครับ ไอ้จริงๆอ๋อโอเคครับผมลืมนะ
นนท์เรามาด้วยกัน โอเค อ่ะขอซาวแฟชั่นหน่อยค่ะไป
มา
เดินสินนท์เดินเพื่อนพี่หน่อย
พี่สวยครับ
อ่ะพอค่ะพี่พอค่ะพอ